สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่าน พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ลูกหลานหมอลำเพชรลำเพลินที่รักและเคารพสู่คู่สู่คนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้กับบรรยากาศอยู่บริเวณบ้านพักสำนักงานของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ เอา พระเอกอ้วน พระเอกหัด <laughs> สวัสดีครับ
ครับ
ฮอดไสแล้ว
ม้างเวทีครับ
ม้างเวที ม้างไปหยังเวที
ม้างหลบแดดหลบฝนหน่อยครับ มัน
โอ้ ใช้งานหลายบ่
ใช้งานหลายครับ
เอ้า เวทีนี่ 3 เดือนว่างแม่นบ่
บ่ บัดนี้สิยกเวทีกลางไว้พุ้นครับบัดนี้
โอ้
นั่นพุ้นครับ
โอ้ สิมีเวทีกลางอยู่ทางพุ้น
ครับ ตรงเวทีเดียวครับ
แสดงว่ามื้อนี้เวทีขอบตัวนี้
เวทีขอบ
<laughs> โอ้ เอา หัวหน้าสำนักงานเขาก็สิบ่เครียดบ่จ่มให้หมู่เจ้าติ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปพุ้นเดี๋ยวจั่งกลางเดือนดีว่าซั่น
เออ
ได้เช่าหัวหน้าหัดเด้ ต่อไปเวที
แม่นบ่
หัดตั้งไว้เป็นเวทีกลางเลย
คันผู้ใดสิมาทำการแสดงนี่ก็ต้องเช่าหมู่เจ้าติ
ครับ ต้องผ่านก่อน
โอ้ เรียบร้อยเลยบัดนี้
รับบัตรทุกระบบ
นั่น เสียงสอดแทรกมาแล้วบัด
คือมั่งบอกคักแท้ 3 เดือนมาเขาสิไล่อยู่แหม
ไล่หยัง
ไล่สดนี่แหละครับ
โอ้ย คันไล่บัดนี้ล่ะ พ่อใหญ่หัดตั้งเวทีขึ้น หมู่โตต้องมาเช่าแล้วบัดนี้
เขาก็เคยกินนะ ยังอยู่ยังกินนำกันอยู่ ก็
นั่น
การร้อยกันแท้
ร้อยกันเลยที ร้อยแท้กันเถอะที
แท้ บ่มีหยังล่ะ มันเป็นเวทีได้บ่ล่ะ ไอ้ตู้ข่อยลำใส่เตียงติ
เออ ว่าดีเว้ย เออ คืออยู่ ลำใส่เตียงน่ะ ลำพื้นแม่งซั่น โตก็มาทำสัญญาติล่ะครับพ่อใหญ่หัดเนี่ย อันอยากได้เวทีอะ พ่อให้สิทธิ์พ่อใหญ่หัด พ่อใหญ่อ้วนเด้
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกว่า เดี๋ยวอันมาสามเป็นบ้านสิได้ เดี๋ยวสิจ้างเวทีให้ดอกเด้อ ช่วงนี้เฮาบ่ทันได้มีงาน เฮาก็เก็บกู้ไว้ซะก่อน เพราะว่าฝนตกมันสิผุสิพัง นะ ไม่หาดอก
โอ้ย อีก 3 เดือนพุ้นเนาะ จังสิมีงานแหม ถึงบ่รับซื่อๆ
แม่นครับ
โอ้ โอ้ ใช่ล่ะ
เบิกหา ไปเบิกหาเอา
ฮะ
เจ้าภาพ
โอ้
นี่ครับ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับ
สร้างหยังไงนี่
เบิ่งแต่มือรถไปยังพ่อเทปูนไป
โอ้โห
โอ้ย
เออเว้าเข้าหูเลยเว้ย เฮ้ เทปูนมานะ
มันกำลังผลิตชนวนอยู่ครับ
กำลังผลิตอาวุธว่ะ
ป้านี่ที่เวียกอ่ะ
บ่มีหยังเฮ็ดเนาะคันสิเล่นของเจ้าของก็ย่านเป็นนิ้วแล้วพ่อ
โอ้โห
ก็เฮ็ดไปแล้วหาแนวเล่นไปสิล่ะพ่อ
ซ่อมไว้
ซ่อมไว้ซ่อมไว้
ซ่อมไว้ปีหน้าบ่
ซ่อมไว้ปีหน้าตัวพ่อ
ป้า
บ่แหลมเนาะไฟเฮ็ดเนาะก็เฮ็ดนำเนาะตัว
ได้มาแต่ไสน่ะ
ฮะ มือรอดนี่ล่ะพ่อ
อย่าบอกเด้อไปลักมือพุ่นบั้งไฟพ่อ ป้าดไอ้นี่มันคือคุณแท้วะ
ไว้เอาไปไว้ทั่วทีบลูกก็บายเอาล้นแล้วเนาะ
โอ้
ลูกย่านหามีคนย่างสูบยาไปพ่อไปวางไว้รอเต็น
พ่อเอาไว้ถ้าขายเด้อน่ะ
ฮะ
กิโลละ 400 500 พุ้นเด้ซ้ำน่ะ
บ่พ่อ
แม่น
โอ้ ลูกย่านนั่นพ่อเอิ้นลูกเห็นเขาเจ้าอันพ่อวางไว้ข้างเต็นท์เนาะ เห็นไปหัดซุ่มเขาเจ้าสูบยาไปหาเขาเจ้าเคลียร์ใส่
หามันใหม่
แม่นใหม่ เกิดจะล้วนขึ้นลูกก็เลยเก็บมาไว้ให้
เอาว่าจังซั่นบ่
เก็บมาเมี้ยนให้ซั่นนี่
แม่นครับ มันประสงค์ดีเด้นี่ครับ
ประสงค์ดีว่า
แม่นครับ
โอ้
บัดนี้เอามาจักสิเฮ็ดหยังเอาไว้ก็ย่านเป็นปลาแดกก็เลยเฮ็ดจูดถิ่มเล่น
โอ้โห
โอ้ยเนาะ
เออ
ไปแล้วว่าบ่มีแนวเล่นเนาะ
ยังเว้าเฮงดึกหน้าไปหน้าวะ เข้าท่าเว้ยอ้ายนี่
ก่อนเมื่อแล้ว
เบิ่งดูอุปกรณ์ ก็ย้อนมันได้ยินมื้อวานมื้อก่อนขึ้นไปบัดใดอะ จี๊ดต่ำจี๊ดต่ำอยู่
นี่แต่ของพ่อเพิ่นล่ะนี่
เบิ่งดู
เอาจังไว้ใจ
ไปลักไว้แต่รถตู้ของอันนี้เนี่ยนี่
เอาจังไว้ใจมันน้ำดมคือยังอันทุกวันนี้นี่พี่น้อง
ดังดีเป็นเรื่องมันนี่ว่ะ
มันเนาะ มันสิยังหาฝากไว้ไว้ต่อไป
ขึ้นนี้เลยเหรอว่าเฮ็ดขึ้นเฮ็ดบั้งไฟบั้งละบาทขาย
อย่างนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ต่อไปเฮา
อาชีพเสริมแม่
แม่นแม่นแม่น
อาชีพเสริม
โอ้
เฮ็ดขายซะ เฮ็ดจูดคือสิบ่เข้าท่าดอกว่า งานใหญ่ก็คือมีแต่สายหัวมาบ้านนั่นนะ แต่ว่าเฮ็ดขายซะไป
เฮ็ดขายมันก็สิไปแตกใส่ตาลูกค้าเขาเลย
บอก
เอาเขียนติดข้างบั้งไว้ต้องห้ามจับจูด
ว่า
กรุณาวิ่งไกลๆ เลยตอนนั้น
ไฟไหม้ให้จางตันมา
แม่น
มันสิยากตรงไหนวะ
หาแต่แนวเล่นไปแล้วว่าจำเลย
โอ้ย เฮ็ดอึดเวียกอึดงาน พากันซ้อมตลกเด้อ
ครับผม
นั่นคือเห็นบ่นั่นคือยังพ่อใหญ่หัดกับพ่อใหญ่อ้วนนั่นซ้อม
ครับ
แบกเหล็กอยู่หั่นน่ะ
โอ้ ครับผม
อันนี้คือซ้อมเด้นี่
เออ ก็ซ้อมครับ
แม่น
บ่เอาแก้มบ่ครับ
ซ้อมติดตั้งเวที
อีพี่นะด้วยพ่อเนี่ยครับ
พ่อหยัง
ตลกเรื่องไหม
ม่วนกว่าเก่า รับรองว่า
มื้อคืนนี้ มื้อคืนนี้มันก็ขาดการซ้อมหน่อยอยู่ อ่อนอยู่พี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ คืองานว่าเป่าสารภาพ
ยอมรับอีหลี
คือว่าเฮาอ่อนอยู่ อีพี่ เพราะว่าเฮา
ซ้อมมาเบิดปีเบิดเดือนบ่ได้เล่นซ้ำ คือเก่านั่นล่ะ
บางทีก็ว่า
เอาว่าซ้อมไว้เลยเนาะ เรื่องนี้เฮาซ้อมไว้แล้ว บัดทีนี้ซ้อมคักๆ เกาใส่กันคักๆ บัดนี้ลืมบัดนี้ ห่างโดนหลายลืมเด้บัดนี้
โอ้ย ก็ว่าห่างสองคือเนาะ พอบ่เห็นเนาะ
ลืม
คือมาแค่พูดต้นเดือนเพิ่น ไปมาเดือนเพิ่น ตัวสมมติเดือนเพิ่น มันก็ลืม
มันเป็นคนก็แต่งตัวถ่าจนโตมา เฮาแจกโคกๆ ไว้เอา
ว่าแล้ว
เอา จังว่ากัน ไปหาซ้อม
จังว่ากัน
โอเค โอเค
ซ้อมบั้งไฟถ่าเขา
โอ้
เดี๋ยวซ้อมบั้งไฟก่อนไป
คักแต่ว่า ใกล้ไปแล้วพ่อใหญ่หัด ม้างลง เดี๋ยวจัดบริเวณแปนๆ จักหน่อยเฮา ไอ้หม่องจอดรถจอดลา เดี๋ยวมื้อแลงสิพาซ้อมคาราโอเกะ ร้องเพลง นักร้อง <laughs> นักร้องหัดกับนักร้องอ้วน พ่อใหญ่หัดก็ร้องเพลง พ่อใหญ่อ้วนก็ร้องเพลง ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ หลังจากวันไลฟ์ครับ นี่ หลังจากที่เฮาได้ทำการไลฟ์สดใน EP ที่ 1 ของซีซั่น 2 ที่ผ่านมา มื้อนี้ก็ บรรยากาศมื้อนี้ครับ อยู่บริเวณบ้านพักสำนักงานของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน เพราะว่าก็สิเตรียมอุปกรณ์ไว้ในเดือนหน้า เฮาก็สิได้ติดตั้งนะครับ ระบบติดตั้งเวทีนะครับ อันนี้ก็สิเพิ่มเติมพนักงาน บ่ว่าสิเป็นพนักงานดูแลนะครับ เวที ดูแลฉากนะครับ ก็สิเริ่มเดือนสิงหาครับ ที่เฮาจะได้เตรียมความพร้อมเพื่อรองรับฤดูกาล ฤดูกาลหน้าก็คือฤดูกาลของซีซั่น 2 นะครับ ปี พ.ศ. 2565 นะครับ ต่อ 66 ครับ ฉะนั้นแล้วบรรยากาศมื้อนี้ก็ฝากพี่น้อง ทุกๆ กำลังใจนะครับ จังใดก็อย่าลืมทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ในฤดูกาลหน้าครับ เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานฝากนะครับ ที่ยังบ่ทันได้มีมหรสพ ที่จะมาเสพมางานในงานบุญต่างๆ งานประเพณีนะครับ ก็ให้คิดฮอดคิดถึงทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้เลยนะครับ พี่น้องก็ทักมาได้เบอร์โทรศัพท์นะครับ 088-533-5199 088-533-5199 ครับ ติดต่อได้โดยตรงผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ เอา ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมบรรยากาศในการไลฟ์สดนะครับ ทุกๆไลฟ์นะครับ ที่ผ่านมา ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศในคลิปนี้ครับ ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับทุกการติดตาม เบิ่งแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดนะครับ ติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ บ่ว่าสิเป็นทางเพจเพชรลำเพลิน แล้วก็ทางช่องยูทูบผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official ครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งมาว่ากันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ